นี่นี่เนี่ย ต้องกินผักเยอะๆถึงจะหายเผ็ด นี่มาละ เอามาเลย อันนี้แหละ ทำให้ยายเล็กเผ็ดอืมกินซะเลย เนี่ยลูกนี้แหละที่ทำให้ยายเล็กเผ็ด อืม กินซะเลย <laughs> น้ำมูกไหลแล้วอืม น้ำมูกไหลแล้วพี่น้อง น้ำมูกไหลแล้วค่ะน้ำมูกไหลแล้วค่ะ อืม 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 Hello my friend. Thank you so much. I I go visit. You you pay you you pay boat ใช่ไหม And you you fishing you fishing. Okay. You okay? You understand I say? หุง อ่อนค่ะเยอะเยาวาดอ่อนพริกอ่อน มันจะออกเผ็ดไม่มากค่ะเยาว่า อืม พริกอ่อนค่ะพริกอ่อน เผ็ดอยู่แต่ว่าเผ็ดไม่มากค่ะ พริกอ่อนค่ะเยาว่า เผ็ด ยายวาดกำมือใดนี่ ยังบ่ตอบยายเล็กเลย ขอบคุณหลายๆเด้อมือยายยายเล็กไปวัดนั่นยายวาด ที่ไปอยู่เป็นหมู่ปะปุเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยายเล็กบ่ได้นอนเลยค่ะมื้อนั้นยายวาดจ๋า นั่งตลอดคืน ทอดแจ้งโคโล <laughs> คุณชิริพรสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ฟันยายเล็กเหลือเหมิดค่ะคุณชุลีพร ฟันเหลือเหมิดคุณสิเอาโหลดค่ะ ฟันดีค่ะฟันดี ฟันยังบ่หลุดค่ะ อืม อืม <laughs> ว่าเท่าไดแห่งมักหย่องคุณชุลีพรนะ <laughs> นี่แหละเป็นคนมักหย่องตัวค่ะ เผ็ดท่านล่ะค่ะเดี๋ยวนี้เผ็ดแห้ง ยายเล็กใส่พริกหลายตอนแรกบ่เผ็ดค่ะ เอากินไปกินมาเผ็ดเผ็ดค่ะพี่น้อง อืม อืม ฟันดีแท้คุณชุลีพรว่ะ ขอบคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ โอ้เหลืออีกนานเนาะยายหวานเนาะยังจะอยู่บ้านเฮาอีกนานเนาะค่ะเนาะ โอเค อยู่บ้านเฮาสำบายกว่าเนาะยายหวานเนาะ อยู่กรุงเทพก็ให้ลูกให้เต้าเขาอยู่ปะ เนาะยายเนาะ เฮามันอยู่บ้านเฮา อืม ยายเล็กเผ็ดแห้ง กินบักบังฮวงแก้เผ็ดกันนะค่ะ หวานหวานนะค่ะบังฮวง อืม หวานมาก